เออมีเซเว่นมาเปิดใหม่ที่หน้าปากซอยบ้านมันก็ดีอย่างนี้นี่เอง
เยลลี่เมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
เออชีต้าทำอะไรเนี่ย
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คงจะดีเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์อร่อยอร่อยนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์อร่อยอร่อยนุ่มลิ้น
เป็นไรอ่ะ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเชียว อ้าว แม่
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรแค่ฟังเพลง
เพลงอะไรของเราร้องไปโยกไปอยู่อย่างเงี้ย
ก็เพลงเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ไงแม่เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินเยลลี่ยึด
เป็นอะไรของเขา โอ้
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครที่เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
โอ้เป็นไรคนหนึ่งเนี่ย
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครที่เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
น้ำขิง
ไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
น้ำขิง อ้าวใส่หูฟังเพลงอีก
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครที่เห็นก็อุ๊ย
ทำอะไร
เอ้าก็แม่ให้หนูถอนหญ้าหนูก็มาถอนแล้วนี่ไง
อ๋อถอนหญ้าเหรอ เออแล้วนี่ร้องเพลงอะไรเนี่ย
อ๋อเพลงอะไรเหรอเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์นะแม่
ฮะ เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
ใช่ เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครที่เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครที่เห็นก็ต้องอยากกิน
เพลงเดียวกับชีต้าเลยนี่นะ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
เพลงนี้อีกแล้วเหรอ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คงจะฟินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
ชิว ชิว
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยาก
ชิว
โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
ฮะ ใส่หูฟังอีกเรียกก็ไม่ได้ยิน
โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน อะไรแม่
ฟิลไหนเนี่ย
เอ้า ฟิลทำงานบ้านชิวๆไงแม่
เออ ทำงานบ้านแบบชิวๆเออชิลร้องเพลงอะไรอ่ะแม่เห็นชีต้าก็ร้องน้ำขิงก็ร้องเพลงใหม่เหรอ
อ๋อเพลงเหรอไม่ได้เพลงใหม่หรอกแม่มีสักพักแล้วแต่เพลงมันติดหูดีก็เลยลองเล่นน่ะ
อ๋อแม่ก็เห็นชีต้าร้องน้ำขิงร้องแล้วเราก็ร้องแม่ก็คิดว่าเพลงใหม่
มันไม่ใช่เพลงใหม่หรอกแม่มันเป็นเพลงไวรัลอะแม่
อ๋อเพลงไวรัลแม่ก็ว่าแล้วร้องกันจัง
ใช่แม่เพลงไวรัลแม่จะไปไหนก็ไปเลยชิวอะกำลังได้ feel ทำงานบ้านเลย
อ๋ออ่ะเนี่ยแม่ซื้อขนมมา
ฟังไว้เลยแม่
อ๋ออ๋อ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ อร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็น
ลิซ่า
อะอะไรอ่ะแม่
นี่หนูก็ร้องเพลงนี้เหรอ
หึเพลง อ๋อ เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์น่ะเหรออืมใช่
เออไหนแม่ถามเลยหน่อยดิไอ้เพลงเนี้ยมันเพลงค่ายไหนเนี่ย
ค่ายค่ายไหนอ๋อค่ายเยลลี่แม่
ฮะ ค่ายเยลลี่ ค่ายใหม่เหรอ
ไม่ใช่เขาทำเยลลี่ขายเขาก็เลยแต่งเพลงมาโปรโมท
อ๋อแต่งเพลงมาขายเยลลี่
ใช่แล้วเพลงเขาดังก็เลยเต็มโซเชียลเลย
อ๋อมีหน้าชิวถึงบอกว่าเพลงไวรัล
เออแม่พูดแล้วก็อยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์เลยเนี่ย
ฮะเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
ก็เยลลี่ในเพลงนี่แหละเขามีขาย
อ๋ออยากกินเหรอ
อยากลองอยากรู้ว่าอร่อยเปล่า
อ้าวแล้วจะไปซื้อที่ไหน
ก็ไม่น่าถามร้านหน้าปากซอยมีทุกอย่าง
งั้นไป
เยลลี่เมืองสุรินทร์ใครเนี่ย
พอแล้ว ไม่ต้องร้องแล้วแม่ประสาทจะตี
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินถ้าอร่อย
นั่นน่ะก็ร้อง
บอกแล้วเพลงมันไวรัล
นุ่มลิ้น ร้องผิดเหรอ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
นี่ก็ร้อง
ที่ยึดมาสุรินทร์ใครเห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกินเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
นู่นไอ้นู่นอ่ะ
เมืองสุรินทร์
หนักเลยแม่เห็นรำตั้งแต่เย็นแล้ว
เคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น
แม่ถ้าเราไปซื้อเยลลี่มาให้พวกพี่ๆกินอ่ะน่าจะดีขึ้นนะ
เอองั้นไป
ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
เนี่ยเหรอเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ก็อร่อยอยู่นะอืม
อืมแม่ดูดิยังไม่เลิกลำเลย
อืมงั้นไปลองให้เฮียชิมกันไป
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้กินก็คงจะฟินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกว่าว่าหนู
ยัง ยังไม่หยุดอีก
เนี่ย
อยากกินฮะ
เลิกร้องได้แล้ว กินซะ
เฮ้ยแม่ ไปซื้อมาจากไหนเนี่ยกำลังอยากลองอยู่พอดีเลย
ร้านหน้าปากซอยชิมซะ
ก็เลิกลำได้แล้ว
ชิมนะ อืม อร่อยแฮะ
ไปกลับบ้านแล้วก็เลิกลำได้แล้วอายเขา
เยลลี่เมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็
พอแล้ว
พอไป เนี่ยขอชิ้นหนึ่ง
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน
เค้ก
อร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
น้ำเค้ก
เยลลี่ยึด
ทำไมชอบใส่หูฟังเรียกแล้วก็ไม่ได้ยิน
เอาแม่ฟังเพลงก็ต้องใส่หูฟังดิแม่
ซีซ่าไปลากมา
โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่า
เจ๊ อยากกินใช่ไหมเยลลี่เย็นเมืองสุรินทร์อะ ซื้อมาให้แล้ว
เฮ้ยจริงดิของจริงเหรอ
จริง
ไหนลองดิ
อ่ะชิมซะ แล้วก็เลิกร้องได้แล้วปวดหูไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อืม นู่นอีกคนนึงไป
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
เชล เชล ซีซ่าจัดการ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ถ้าได้กินก็คงจะดี โอ้ยอะไรเนี่ย
อยากกินใช่ไหมเยลลี่อ่ะนี่เอาไป
เฮ้ยเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์มีด้วยเหรอ
เอ้าก็อยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยไม่น่าถาม
อ่ะมากินซะแล้วก็เลิกร้องแล้วปวดหูไปหมดแล้วเนี่ย
ต้องลองอยากลองอยู่พอดีเลย สีเขียวแล้วกัน อ๋อ เนี่ยเหรอเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์หวานดีเนาะ
เออก็หวานสิเยลลี่อ่ะเอาไปกินกันซะแล้วก็เลิกร้องก็ได้แล้วโห
กินได้กินได้ กินออฟฟิศกันไปเลย เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครเห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่
แม่หนูว่าหนักกว่าเดิมอีก
อืมแม่ก็ว่างั้นอะ
Bounce to the beast. I'm a bounce in the streets. Bounce to the beast. One, two, three, yeah!